มันข่าวว่าไม่ต้องไปทำเลเซอร์แล้วจ้ะคุณผู้ชมคะวันนี้มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำนะคะชื่อว่าชีนีคือต้องบอกว่ามีเพื่อนทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ชีนีแล้วนางก็เอามาให้ใช้นะก็อบอกลองใช้นะจะรีวิวก็ได้ไม่รีวิวก็ได้ก็เลยแบบเออเดี๋ยวว่าใช้แล้วจะรีวิวสรุปว่าอะไรรู้ไหมคะ พอดีว่าคุณแม่ค่ะไปฉีดนะคะเป็นแบบดสเปรย์ระง,งับกลิ่นกายไม่ใช่ระง,งับกลิ่นเป็นระง,งับเหงื่อแล้วเราดันไปแพ้แพ้เสร็จมันเป็นรอยดำรอยไหมอ่ะข้างหนึ่งตรงใต้วงแขนตรงเนี้ยเราก็แบบเฮ้ยกะว่าโอเครอแผลหายเดี๋ยวจะจะไปทาเลเซอร์สรุปว่าก็เลยหันไปเห็นว่าโอเคคุณเพื่อนให้อันนี้มาก็เลยลองใช้ใช้ไปได้สักประมาณสองอาทิตย์อะ่ะเราก็โอเคทาไปเรื่อยๆลองดูเฮย้ยพอหลังจากสองอาทิตย์มาสองกระจก มันข่าวว่าไม่ต้องไปทำเลเซอร์แล้วจ้ะคืออนนี้รดมากไม่ได้ค่ารีวิวนะคะแต่ว่าใช้แล้วมันเห็นผลจริงๆคือเพื่อนบอกว่าสามารถที่จะทาหัวข่าวข้อศอกข้อพับคือดําตรงไหนทาตรงนั้นอะแล้วมันเห็นผลคือคุณแม่นองลคะค่ะมันใช้ได้ผลจริงๆนะแล้วที่สําคัญเนี่ยมันสามารถระง,งับกลิ่นกายได้ด้วยคือใช้เป็นโลออนได้ด้วยนะคะเป็นแบบเดโอดเรน์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหาเรื่องรอยดาอะแนะนาเลยควรจะลองใช้เพราะว่า ตัวของคุณแม่เอก็ค,อคือตัวดิ่ฉันเองนะคะลองแล้วเห็นผลจริงลองเลยค่ะชื่อว่าชีนีชีนีชีนี